สวัสดีครับนักศึกษาครับในคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะอธิบายในเรื่องของ กายวิภาคของสมองนะครับที่เห็นนี้ก็จะเป็นตัวของเป็นสมองซีกซ้ายนะครับของมนุษย์นะครับซึ่งอาจารย์ก็อธิบายโครงสร้างที่เราพบจากพื้นผิวทางด้านข้างหรือทางด้าน lateral ก่อนนะครับทีนี้เนี่ยสมองเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น lobe ที่เราเห็นภายนอกที่จะแบ่งเป็นทั้งหมด4 lobe ด้วยกันนะครับการที่เราจะแบ่ง lobe ได้เนี่ยครับเราต้องรู้จัก ร่องขนาดใหญ่นะครับที่เป็นขอบเขตของเขาเนี่ยนะฮะให้ได้ก่อน ร่องขนาดใหญ่ที่เราจะต้องรู้จักก็คือจะมี2ร่องนะครับก็คืออย่างแรกก็คือตัวของ lateral fissure นะครับซึ่งเป็นร่องลึกเลยขนาดใหญ่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้นะครับที่เราสามารถเอานิ้วแหวกเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็คือตัวของ lateral fissure นะครับ ร่อง lateral fissure ตรงนี้เนี่ยเป็นร่องที่จะแบ่งระหว่างส่วนของ frontal lobe กับ parietal lobe นะครับของ cerebrum ทางด้านบน แล้วก็ temporal lobe ทางด้านล่างนะครับ อันนี้อีกร่องหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ central sulcus ตัวของ central sulcus เนี่ยจะเป็นร่องเดียวที่จะ ไล่ตั้งแต่ส่วนของ ขอบด้านบนของสมองยาวต่อลงมาจนถึง lateral fissure ข้างล่างนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวของร่องที่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นร่องเดียวเลยที่วิ่งลงมาข้างล่างนี้ นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ ปักเข็มให้ดูนะครับคือร่องจากข้างบนตรงนี้ ลงมานะครับก็คือร่องนี้ ยาวลงมาถึง lateral fissure ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะสังเกตได้ว่าตัวของ central sulcus เนี้ยจะขนาบข้างด้วย gyrus ที่วิ่งขนานกันไปนะครับทั้งสองด้านเลยทางด้านหน้าเราก็จะเรียกว่า precentral gyrus นะครับซึ่งเป็น ส่วนของ frontal lobe นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวเพราะว่าเป็นบริเวณที่เราเรียกว่าเป็น primary motor cortex นะครับเป็นส่วนที่เป็นเซลล์ประสาทเป็นบริเวณที่เซลล์ประสาทส่วนนี้ บน motor cortex ตรงส่วนนี้ จะให้คำสั่งลงไปยังไขสันหลังแล้วก็ก้านสมองนะครับ ทางด้านหลังที่วิ่งขนานกันไปนะครับ ก็จะเรียกว่า post central gyrus นะครับตรง นี้นะครับก็ยาวขึ้นไปข้างบนตรงนี้ post central gyrus นี้ก็สำคัญเพราะว่าเป็นบริเวณที่ เป็นที่อยู่ของ primary somatosensory cortex นะครับที่ มีเซลล์ประสาทที่รับความรู้สึกจากผิวหนังนะครับ ของร่างกายนะครับขึ้นมาบนนี้นะครับ เอาละทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเรามี central sulcus ที่แบ่งระหว่าง frontal lobe ทางด้านหน้า แล้วก็ parietal lobe ทางด้านหลัง นี้เรามาดู frontal lobe กันก่อนนะครับ frontal lobe เนี่ย ก็จะกินพื้นที่ตั้งแต่ทางด้านหน้าสุด ไปจนถึงตัวของ central sulcus ตรงนี้เรารู้จักส่วนของ precentral gyrus แล้วนะครับ ทีนี้ส่วนที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ ของ frontal lobe เนี่ยนะครับจนถึงร่องที่กั้น ส่วนของ precentral gyrus ไว้ร่องนี้ชื่อว่า ร่องตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นร่องที่ไม่ได้แบ่งสมบูรณ์เหมือนกับ central sulcus นะครับ อันนี้ร่องนี้จะเรียก precentral sulcus นะครับถ้าด้านหน้า frontal lobe ทางด้านหน้าต่อ precentral sulcus ตรงนี้เนี่ยก็ยังสามารถแบ่งออกได้เป็น3 gyrus ใหญ่ๆนะครับ ก็คือ จะมี superior นะครับ superior frontal gyrus ลงมาถัดลงมาก็เป็น middle frontal gyrus แล้วก็ทางด้านล่างนะครับ ซึ่งชิดกับ lateral fissure เนี่ยเราก็จะเรียกว่า inferior frontal gyrus นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจะมีตัวของ sulcus ที่แบ่งเขาจะเป็น sulcus ที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็อาจจะมีลักษณะที่แปรผันได้ในสมองของแต่ละคนนะครับ โอเคนะครับ เพราะนั้นส่วนของ frontal lobe เนี่ยเราก็สามารถแบ่งได้เป็นส่วนของ precentral gyrus นะครับ แล้วทางด้านหน้าต่อ precentral gyrus ก็จะสามารถแบ่งได้เป็น superior frontal gyrus middle frontal gyrus แล้วก็ inferior frontal gyrus นะครับตรงส่วนของ inferior frontal gyrus เนี่ยจะค่อนข้างมีความสำคัญนิดหน่อย เพราะว่าบริเวณแถวๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่เราเรียกว่า Broca's area ที่เป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับการพูดนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของ parietal lobe กันนะครับ parietal lobe เนี่ยก็จะประกอบด้วยส่วนที่เป็น postcentral gyrus ซึ่งได้บอกไปแล้วว่าเป็นบริเวณที่รับเรื่องของความรู้สึกจากผิวหนังนะครับ เป็นความรู้สึกทางกายจากผิวหนังขึ้นมานะครับทางด้านหลังต่อแนวของ postcentral gyrus เนี่ยสามารถแบ่งคร่าวๆได้เป็นส่วนของ superior parietal lobule แล้วก็ inferior parietal lobule นะครับ ซึ่งก็จะแบ่งด้วยตัวของ interparietal sulcus แถวๆนี้ซึ่งก็จะคล้ายๆกับที่เราเจอในตัวของ frontal lobe ก็คือ gyrus กับ sulcus บริเวณนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละคนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตรงบริเวณของ inferior parietal lobule ตรงนี้เนี่ยครับ ซึ่งครอบคลุมถึงพื้นที่บริเวณทางด้านบริเวณปลายด้านหลังสุดของ lateral fissure ตรงนี้เนี่ย จะเป็นบริเวณที่เราเรียกเฉพาะว่า supramarginal gyrus นะครับ ตรงนี้แล้ว gyrus ที่อยู่ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ต่อส่วนของ supramarginal gyrus เนี่ย เราก็จะเรียกว่า angular gyrus นะครับ ลงมาด้านเล็กน้อยนะครับตรงนี้ ทั้งสองบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีความสัมพันธ์กับการรับรู้ด้านภาษา อย่างเช่นภาษาพูดนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กับบริเวณ ตรงนี้เราเรียกว่า Wernicke area นะครับ Wernicke area ตรงนี้ก็จะส่งข้อมูลไปยัง Broca area ที่ได้พูดถึงไปแล้วนะครับ คือบริเวณของ inferior frontal gyrus นะครับ เพื่อทำให้เกิดการ พูดและการสื่อสารทางภาษาได้นะครับนี้ ที่เรามาดูตัวของ temporal lobe กันนะครับ temporal lobe ซึ่ง แบ่งกับส่วนอื่นค่อนข้างชัดเจน เพราะเรามีตัวของ lateral fissure เนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือ superior temporal gyrus middle temporal gyrus แล้วก็ inferior temporal gyrus นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเรา แหวกตัวของ lateral fissure เข้าไปเล็กน้อยนะครับเราสามารถเห็นตัวของ แนวสันที่ซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้ได้ นะครับ แนวสันตรงนี้เนี่ยที่วางตัวอยู่ทางด้านบนของ superior temporal gyrus อีกทีหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่า transverse temporal gyrus นะครับ ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า transverse temporal gyrus นะซึ่ง transverse temporal gyrus ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเป็น primary auditory cortex ซึ่งรับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการได้ยินขึ้นมาถึงระดับของสมองนะครับ บริเวณของ transverse temporal gyrus เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับ cerebral cortex ในบริเวณของ superior temporal gyrus นะครับ ก็ทำให้บริเวณนี้เป็นบริเวณทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้และการตีความเสียงนะครับ ถ้าเกิดเราแหวกเข้าไปเปิดให้กว้างๆขึ้นนะครับ ก็ได้เห็นว่ามันมีเนื้อสมองที่ซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะครับ ส่วนนี้เราเรียกว่า insula นะครับ ข้างในนี้นะครับ insula เนี่ยก็พบว่าจะมีความสำคัญในเรื่องของการรับรู้ ตัวของความเจ็บปวดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรับรสก็จะมีบางส่วนที่สัมพันธ์กับบริเวณนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ทีนี้จะมีสมองอีก lobe หนึ่งซึ่งอยู่ทางด้านหลังสุด ก็คือตัวของ occipital lobe ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะนูนยื่นมาด้านหลังมากเป็นพิเศษนะครับ ซึ่ง ทางด้าน ข้างเนี่ยครับ จะกำหนดขอบเขตโดยจะมี มุมที่มันหักตรงนี้อยู่ด้านล่างนี้ มุมตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า cerebellar notch นะครับ cerebellar notch แล้วก็ทางด้านบนนี้เนี่ยครับเราต้องหาร่องที่เป็น ร่องแบ่งระหว่าง parietal กับ occipital lobe ให้ได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณ ต้องปิดด้านนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ร่องนี้ นี่ นะครับ เพราะนั้นก็สร้างเส้นสมมุติขึ้นมาลากระหว่าง2จุดตัวนี้ เราก็จะกำหนดบริเวณที่เป็น occipital lobe ได้ เดี๋ยวเราจะมาดู occipital lobe จากพื้นผิวทางด้าน medial ด้วยเช่นกันนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูพื้นผิวของสมองนะฮะ จากทางด้าน medial surface กันบ้างนะครับ ดึงเข็มออกก่อน เอาล่ะ ทีนี้ เราก็มาดูส่วนของ medial surface นะครับ ก็คือพื้นผิวทางด้าน medial นะฮะ ซึ่ง ก็จะเห็นส่วนของที่เป็น frontal lobe parietal lobe แล้วก็ occipital lobe นะครับ ส่วนของ frontal กับ parietal lobe เนี่ยจะแบ่งกันยังไง เราก็ต้องไล่มาจากตัวของ central sulcus ที่เราแบ่งกันไว้เมื่อกี้นี้นะครับ เพราะนั้นแนวตรงนี้ก็จะเป็นแนวที่แบ่งระหว่าง frontal กับ parietal lobe ได้นะครับ ตรงนี้ เอาละทีนี้ ส่วนของ parietal lobe เนี่ยก็จะแบ่งออกจาก occipital lobe โดยร่อง ที่ตะกี้เราพูดถึงไปแล้วก็คือตัวของ parieto occipital sulcus ซึ่งเห็นค่อนข้างชัดเจนในพื้นผิวด้าน medial ตรงนี้ เพราะนั้นเราก็จะกำหนดจุดได้แล้วว่าตรงพื้นที่ตรงนี้จะเป็นบริเวณของ occipital lobe นะครับ ทีนี้ใน occipital lobe เองเนี่ยก็จะมีร่องที่ลึก เข้าไปข้างในชัดเจนมากอีกร่องหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า calcarine sulcus หรือ calcarine fissure ตรงนี้ตรงที่อาจารย์ปักหมุดสีแดงเอาไว้นะครับอันนี้คือ calcarine fissure นะครับ บริเวณของ cerebral cortex ที่อยู่โดยรอบ calcarine fissure ตรงนี้ เราจะเรียกว่าเป็น primary visual cortex ซึ่งเป็นบริเวณที่ ข้อมูลที่ จาก retina นะครับ ก็จะมาสิ้นสุดนะครับมาที่บริเวณนี้เป็นบริเวณที่สำคัญที่สุดของการมองเห็นนะครับ แล้วก็เป็นบริเวณที่ทำหน้าที่รับรู้ แล้วก็ส่งข้อมูลไปตีความเรื่องการมองเห็นด้วยนะฮะ ส่วนของ occipital lobe เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ โดยใช้ calcarine fissure ตรงนี้นั่นเอง ส่วนด้านบนเราเรียก cuneus นะครับ ส่วนทางด้านล่างเราเรียก lingula หรือ lingual gyrus นะครับ เอาล่ะที่เรามาดูโครงสร้างที่อยู่ในบริเวณตรงกลางตรงนี้กันนะครับ โครงสร้างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะฮะ ในบริเวณนี้แล้วก็ใช้เป็นแลนด์มาร์กในการ identify โครงสร้างอื่นได้ด้วย ก็คือ corpus callosum ซึ่งเป็น ไฟเบอร์นะครับ เป็นเส้นใยประสาทกลุ่มใหญ่ที่สุดที่เชื่อมโยงระหว่างสมองสองข้างเข้าหากันนะครับ ก็คือที่อาจารย์จะปักสีชมพูตรงนี้เอาไว้นะครับ อันนี้คือ corpus callosum นะครับ ทีนี้จากตัวของ corpus callosum เนี่ย จะมี gyrus หนึ่งที่ เขาจะวิ่งขนานไปกับ corpus callosum นะครับที่บริเวณนี้ gyrus เนี้ยเราเรียกว่า cingulate gyrus นะครับ ตรงนี้ โอเคนะฮะ ทีนี้ทางด้านล่างของ corpus callosum เนี่ยก็อาจจะเห็นแผ่นบางๆตรงนี้ซึ่งเป็นแผ่นที่กั้น โพรงสมองสองข้างที่อยู่ข้างในตัวของ cerebral hemisphere ทั้งสองข้างนะครับออกจากการโพรงข้างในเนี้ย ก็คือ lateral ventricle นั่นเอง นะครับส่วนแผ่นกั้นตรงนี้แผ่นกั้นบางๆตรงนี้เราเรียกว่า septum pellucidum นะครับ ทีนี้ที่ขอบด้านล่างของ septum pellucidum เขาเนี่ยนะครับเราจะเจอตัวของลำของไฟเบอร์ ที่โค้งนะครับจากด้านหลังตรงนี้ลงมาทางด้านหน้านะครับ ลำของไฟเบอร์ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า fornix นะครับเป็นลำของไฟเบอร์ที่มีต้นตอมาจากโครงสร้างข้างในของ temporal lobe ที่เราเรียกว่า hippocampus แล้วเขาก็จะทอดโค้งลงมาเพื่อที่จะปักลงมาที่ไฮโปทาลามัส โครงสร้างข้างล่างนี้นะครับส่วนนี้เราเรียกว่าไฮโปทาลามัส แล้วก็จะมาสิ้นสุดนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมาสิ้นสุดที่ปุ่มกลมๆตรงนี้ที่อยู่ทางด้านล่างของสมอง นะฮะ ปุ่มกลมข้างล่างนี้ก็คือ mammillary body นะครับ โอเคนะครับ ลำของไฟเบอร์นะครับ ที่เราเรียกว่า fornix ตรงนี้รวมทั้ง mammillary body เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบที่ สำคัญกับความจำนะครับ นี่ทางด้านบนของไฮโปทาลามัสเราก็จะเห็นก้อน กลุ่มใหญ่เลยนะครับตรงนี้ ก็คือส่วนที่เราเรียกว่าทาลามัสนั่นเอง ตรงนี้นะครับทาลามัส ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มของนิวเคลียสข้างในสมองเป็นกลุ่มใหญ่เลยที่มีหลายนิวเคลียสมากแล้วก็ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการนำข้อมูลที่เกี่ยวกับความรู้สึกด้านต่างๆไปยัง cerebral cortex แต่ละส่วนนะครับตรงนี้ ในบางคนเนี่ยเราจะมีส่วนของทาลามัสที่มันเชื่อมต่อกันสองข้างตรงนี้นะครับที่เป็นตอหรือตอตรงนี้ ซึ่งก็จะเรียกว่า massa intermedia นะครับ ที่ต่อที่บริเวณตรงนี้ก็ จะเหมือนกับเป็นส่วนที่ทาลามัสทั้งสองข้างจะมาเชื่อมต่อกันนะครับ เอาล่ะทีนี้จากส่วนของทาลามัสแล้วก็ไฮโปทาลามัสนะครับเราก็จะมาดู การแบ่งส่วนของก้านสมองดังด้านล่างนี้นะครับ เห็นก้านสมองตรงนี้นะครับซึ่งก้านสมองเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือ ส่วนของ midbrain นะครับ ซึ่งต่อลงมา จากทาลามัสแล้วก็ไฮโปทาลามัสลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่2ที่อยู่ตรงกลางนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ pons นะครับ pons เนี่ยจะสังเกตได้ชัดเจนมากคือว่าพื้นผิวทางด้าน ventral ของเขาตรงทางนี้เนี่ยจะปูดโป่งออกมาเป็นวงรีใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับถัดลงมาจาก pons ด้านล่าง ก็จะมาเป็นตัวของ medulla หรือเรียกเต็มๆว่า medulla oblongata นะครับด้านล่างนี้นะครับ ส่วนทางด้านหลังของ ก้านสมองทั้ง3ส่วนเนี่ยเรา ก็จะเห็นส่วนของ cerebellum ที่ใหญ่และก็ชัดเจนมากนะครับตรงจุดนี้นะฮะ นี่เรามาดูเรื่องของโครงสร้างของ ventricular system หรือโพรงสมองกันเล็กน้อยนะครับ เรารู้จักส่วนของ lateral ventricle ไปแล้วนะครับทีนี้ lateral ventricle เนี่ย ก็จะ เชื่อมต่อกับ ventricle แคบๆที่อยู่ระหว่างทาลามัสทั้งสองข้างนะครับก็คือในบริเวณนี้นะครับระหว่างทาลามัสกับไฮโปทาลามัสทั้งสองข้าง ventricle โพรง ventricle นี้เราเรียกว่า third ventricle ซึ่งก็จะเชื่อมต่อด้วยช่องแคบๆนะครับที่อยู่ ทางด้านล่างของ fornix นี้ลงมานะครับเราเห็นช่องตรงนี้ช่องแคบๆตรงนี้ที่ forceps นี้สามารถทะลุเข้าไปข้างในได้ ช่องตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า interventricular foramen of Monro นะครับซึ่งก็เป็นช่องที่เชื่อมต่อระหว่าง lateral ventricle ลงมาใน third ventricle นะครับ ทีนี้จาก third ventricle นะครับ น้ำเลี้ยงสมองไขสันหลังที่ไหลเวียนอยู่ในระบบ ventricle นี้เนี่ยก็จะลงมาในส่วนของก้านสมองนะครับโดยในช่วงแรกเนี่ยจะลงมาใน ตรงกลางของก้านสมองส่วน midbrain นะครับช่องตรงนี้เนี่ย ช่องที่ตรงปลาย forceps ตรงนี้เนี่ยครับ เราก็เรียกว่า cerebral aqueduct นั่นเองนะครับซึ่งเป็นจุดที่แคบที่สุดของระบบโพรงสมองนะครับจากนั้น cerebral aqueduct ก็จะเปิดออกสู่ช่องที่อยู่ระหว่าง cerebellum กับก้านสมองส่วน pons และ midbrain นะฮะ ตรงนี้ ช่องที่มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือเป็นรูปพีระมิดตรงนี้เนี่ยเราก็เรียกว่า fourth ventricle นั่นเองนะครับ และจากนั้น fourth ventricle ก็จะต่อลงไปนะครับมีส่วนหนึ่งที่ต่อลงไปเป็น central canal ในไขสันหลังนะครับแล้วก็มีส่วนที่ ออกมาใน subarachnoid space ที่อยู่รอบสมองนะครับผ่านทางช่องที่เราเรียกว่า foramen of Luschka แล้วก็ foramen of Magendie นะฮะ เอาละนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนประกอบ ของ สมองที่เราสามารถเห็นได้จากทางด้าน medial นะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมาดูโครงสร้างที่เราพบได้ที่พื้นผิวทางด้านล่างหรือ inferior surface ของสมองกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้าง เราจะเห็นโครงสร้างที่เป็นพื้นผิวด้านล่างของสมองส่วน frontal lobe ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ temporal lobe นะฮะ ซึ่งก็จะถูกปิดไว้ด้วยด้านล่างของ cerebellum นะครับ แล้วก็จะเห็นพื้นผิวทางด้าน ventral ของก้านสมองด้วยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูจากตั้งแต่ส่วนทางด้านหน้ากันนะครับ ถ้าด้านหน้านะครับก็จะเห็นส่วนที่อยู่เป็นพื้นผิวด้านล่างของ frontal lobe ตรงนี้นะครับ พื้นผิวทางด้านล่างของ frontal lobe ตรงนี้เนี่ย เราจะเรียกรวมๆว่า orbital gyri นะครับ gyri ก็คือเป็นพหูพจน์ของ gyrus นั่นเอง คือหมายถึงว่ามีหลายๆ gyrus อยู่ร่วมกันนะครับ ทีนี้นะครับที่สำคัญก็คือตรงนี้เราจะพบแผ่นแบนๆนะครับ เราเรียกว่า olfactory bulb ตรงนี้นะครับ แล้วก็แถบของเส้นประสาทนะครับ ยาวต่อลงมาเราเรียก olfactory tract นะครับ olfactory bulb ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่ให้เส้นประสาทสมองคู่ที่1เนี่ยผ่านลงไปในโพรงจมูกเพื่อทำหน้าที่ในเรื่องของการรับกลิ่นนะครับ แล้วเซลล์ประสาทที่อยู่ภายใน olfactory bulb ตรงนี้ ก็จะรวมกันแล้วก็ส่งข้อมูลผ่าน olfactory tract ตรงนี้เพื่อเข้าสู่สมองนั่นเองนะครับ ตัวของ olfactory bulb และ tract เนี่ย ถ้าเราพลิกเขาขึ้นมาก็จะวางตัวอยู่บนร่องนะครับ ร่องนี้ก็ชื่อว่า olfactory sulcus นะครับ แล้วก็ทางด้าน medial คือเนี่ยถัดเข้ามาทางด้าน medial ต่อ olfactory sulcus ตรงนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า gyrus rectus นะครับ เป็น gyrus ที่อยู่ทางด้าน medial surface ของ frontal lobe นะครับ แล้วก็อยู่ทางด้านล่างด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวส่วนของ temporal lobe พื้นผิวด้าน inferior ของ temporal lobe เราจะมาดูในอีก specimen หนึ่งเพราะว่าอันนี้ส่วนใหญ่เขาจะถูกบังด้วย cerebellum ซะแล้วนะครับที่เรามาดูตรงกลางกันนะครับ ตรงนี้ตรงโครงสร้างที่อยู่ตรงกลางเนี่ยที่เราเห็นได้ชัดเจนมากก็คือโครงสร้างที่เป็นลักษณะรูปตัว X ตรงนี้นะครับ ตัว X ตรงนี้ ก็คือส่วนของ optic nerve นะครับ นี่คือเส้นประสาท optic nerve ซึ่งส่งข้อมูลเรื่องของการมองเห็นมาจาก retina ของลูกตานะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เส้นประสาทเนี่ยเข้ามาไขว้กันนะครับตรงจุดนี้เราเรียกว่า optic chiasm นะครับ หลังจากที่ไขว้กันแล้ว เส้นประสาทก็จะแยกออกไปอีกสองข้างเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่แยกไปสองข้างนี้เราเรียกว่า optic tract นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีประสาทที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นนะครับ ตรงนี้ ทางด้านหลังถัดมาด้านหลังเลยของ optic chiasm เนี่ยเราจะเห็นหน้าตาเป็นรูโหว่ตรงนี้ แล้วก็เหมือนมีก้านที่โดนฉีกออกไปบ้างแล้วตรงนี้ ก้านตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า infundibulum นะครับ infundibulum นี้เป็นส่วนทางด้านล่างพื้นผิวทางด้านล่างของไฮโปทาลามัสซึ่งจะต่อลงมาที่ต่อมใต้สมองหรือ pituitary gland นั่นเองนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของ infundibulum ที่ว่านี้ก็จะเจอปุ่ม 2 ปุ่มตรงนี้ข้างในนะครับ ปุ่มนี้ก็คือตัวของ mammillary body ที่พูดถึงไป ในเรื่องของ medial surface แล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ เอาละทีนี้นะครับ ทางด้านข้างของ optic chiasm นะครับ เราจะเจอตัวของหลอดเลือดขนาดใหญ่มากตรงนี้ ซึ่งเป็นหลอดเลือดที่สำคัญที่สุดของสมองนะครับ1ใน 2 หลอดเลือดที่สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้หลอดเลือดนี้ก็คือ internal carotid artery นั่นเองนะครับ internal carotid artery ตัวนี้ จะ ให้แขนงที่สำคัญ 3 แขนง แยกกันไปเลี้ยงสมองนะครับ แขนงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ยจะทอดไปทางด้านข้างนะครับ เสียบไปทางด้านข้างตรงนี้ แล้วก็จะไปวางตัวอยู่บนส่วนของ insula แล้วก็ไปโผล่ออกมาที่ lateral fissure นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นที่มีขนาดใหญ่มากนี้ก็คือ middle cerebral artery นั่นเองนะครับ ซึ่งจะไปเลี้ยงพื้นผิวสมองที่อยู่ตรงพื้นผิวด้านข้างของสมองทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้แขนงที่ 2 ซึ่งจะเป็นแขนงที่ทอดไปด้านหน้ามากกว่าเราต้องพลิก optic chiasm ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นแขนงเส้น หลอดเลือดตรงนี้อยู่ นะครับ หลอดเลือดนี้ก็คือ anterior cerebral artery นะครับ ซึ่งจะมีจุดที่เขาเข้ามาเชื่อมต่อกันแป๊บเดียวตรงนี้นะครับ อันนี้คือ anterior communicating artery นะครับ หลังจากนั้น anterior cerebral artery ทั้งสองข้างก็จะทอดไปบน medial surface ของ cerebrum นะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยงสมองในส่วนที่อยู่ทางด้าน medial surface นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีแขนงที่ค่อนข้างใหญ่ในสมองอาจารย์ท่านนี้ค่อนข้างใหญ่เลย ก็คือแขนงที่ทอดเป็นด้านหลังตรงนี้ แขนงนี้เราเรียกว่า posterior communicating artery นะครับ posterior communicating artery นี้จะเชื่อมระหว่าง internal carotid artery นะครับ กับแขนงที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ก็คือ เส้นนี้นะครับ แขนงนี้ ก็คือตัวของ posterior cerebral artery ซึ่งเป็นแขนงปลายของระบบ ที่มาจาก basilar artery คือเส้นนี้ นะครับ อันนี้คือ basilar artery ที่วางอยู่บนก้านสมองส่วน pons นะครับ basilar artery เนี่ยจริงๆแล้วจะมาจาก vertebral artery สองข้างนะครับซึ่งขึ้นต่อขึ้นมาพร้อมกับก้านสมองส่วน medulla นะครับ ตรงนี้ เจ้า basilar artery ตัวนี้นะครับ เราจะสังเกตว่ามันก็จะให้เขาจะให้แขนงปลายนะครับ เป็น posterior cerebral artery นะครับ ที่มีตัวของ posterior communicating artery มาเชื่อมต่อกับเขา กับเส้นของ superior cerebellar artery คือเส้นนี้นะครับ ซึ่งก็จะไปเลี้ยงสมองก้านสมองส่วน midbrain นะครับ รวมไปถึงตัวของพื้นผิวทางด้านบนของ cerebellum นั่นเองนะครับ ทีนี้ใน brain ของพื้นผิวทางด้าน ventral นะครับของก้านสมองเนี่ยนะฮะก็เราสามารถที่จะพบ ต่อของเส้นประสาทสมองได้นะครับ ที่เราเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนในนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้คือตอของเส้นประสาทสมองคู่ที่ 5 หรือ trigeminal nerve ตรงนี้ ซึ่งเป็นเส้นประสาทสมองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดจะเห็นได้ชัดเจนมาก แล้วก็ออกจากส่วนของ pons นั่นเองนะครับ ทีนี้ที่สามารถเห็นได้ชัดอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่อยู่ที่รอยต่อระหว่างก้านสมองส่วน pons และ medulla นะครับ ก็จะมีเส้นประสาทสมองคู่ที่ 6 อยู่ตรงนี้นะครับ abducens nerve แล้วก็คู่ที่ 7 และ 8 จะวางอยู่คู่กันที่รอยต่อระหว่าง pons กับ cerebellum คู่ที่ 7 แล้วก็คู่ที่ 8 นะครับ คู่ที่ 7 ก็คือ facial nerve และคู่ที่ 8 คือ vestibulocochlear nerve นั่นเองนะครับ ส่วนเส้นอื่นนี่อาจจะขาดไปบ้างแล้วนะครับ อ๋อเดี๋ยวเราก็จะสามารถในนี้ก็ตรงบริเวณนี้ก็จะเจอหลอดเลือดอีกเส้นหนึ่งที่เป็นแขนงของ Basilar artery แล้วก็จะเห็นว่าเขาจะวิ่งตามกันไปกับตัวของ facial nerve แล้วก็ vestibulocochlear nerve เส้นนี้ นะครับก็คือ anterior inferior cerebellar artery นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของโครงสร้างที่เราสามารถพบ เส้นประสาทสมองที่เราสามารถพบได้ที่บริเวณ ventral surface ของก้านสมองนะครับ ทีนี้ เราก็จะเห็น ก้านสมองส่วนทางด้าน medulla อันนี้คือ pons แล้วก็ medulla นะครับ ก็ได้เห็นส่วนที่เราเรียกว่า pyramid of medulla นะครับตรงนี้แล้วก็ ปุ่มนูนที่เราเรียกว่า olive ในบริเวณนี้ด้วยนะครับ olive นะฮะตรงนี้ เอาละเดี๋ยว เรามาดูพื้นผิวที่อยู่ทางด้านล่างของ temporal lobe กันนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูตัวของพื้นผิวทางด้านล่างของส่วนของ temporal lobe กันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ในสมองของอาจารย์ท่านนี้ที่เราตัดส่วนของก้านสมองแล้วก็ cerebellum ออกก็จะเปิดให้เห็นพื้นผิวเกือบทั้งหมดของ temporal lobe นะครับ ทางด้านล่าง ซึ่งเราก็จะเห็นตัวของ gyrus หนึ่งที่วิ่งทอดอยู่ทางด้านในสุดนะครับของ temporal lobe ตัวนี้นะครับ gyrus นี้เราก็เรียกว่า parahippocampal gyrus นะครับ ทางด้านหน้านะครับของ parahippocampal gyrus เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะงุ้มเข้ามาเหมือนหักศอกเข้ามาข้างในนี้นะครับ จุดที่เขางุ้มเข้ามาแล้วก็ ใกล้กับ midbrain มากตรงนี้เราเรียก uncus นะครับ โอเค ตรงนี้เราเรียก uncus ซึ่งเป็นส่วนที่ งุ้มเข้ามาเกือบจะชนกับ midbrain เลยนะครับ ตรงส่วนของ cortex ที่อยู่ใกล้ๆกับ uncus ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเรียกว่า piriform cortex นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ รับรู้เรื่องของการได้กลิ่น นั่นก็คือข้อมูลเรื่องของกลิ่นที่มาจาก olfactory bulb ผ่านเข้ามาทาง olfactory tract เนี่ยก็จะมาส่วนหนึ่งก็จะมาสิ้นสุดที่ piriform cortex ที่บริเวณของ uncus นี้นั่นเองนะครับ ถัดจากตัวของ parahippocampal gyrus ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ gyrus ที่วางตัวอยู่ในด้านล่างของพื้นผิวด้านล่างของ temporal lobe ตรงจุดนี้เราเรียกว่า fusiform gyrus นะครับ ซึ่ง fusiform gyrus เนี่ย ถ้าขยับต่อไปทางด้าน lateral ก็จะเป็นส่วนของ inferior temporal gyrus นั่นเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้ ทางด้านหลังถัดลงมาจากตัวของทั้ง parahippocampal gyrus แล้วก็ fusiform gyrus เนี่ย ก็จะเชื่อมต่อกับ ส่วนที่เป็น lingula หรือ lingual gyrus ของ occipital lobe นั่นเองนะครับ ตรงนี้